สวัสดีค่ะ คือใครดูวิดีโอหนึ่งนะคะ ขอให้ถูกหวยแล้วก็แบบ <laughs> อะไรล่ะ คือแบบ วันนี้เราปิดเทอม ปิดเทอมได้ประมาณสองวันแล้ว อ่ะ เพราะ สองวันนี้ก็จะแบบ หนูก็จะบำรุงผิว การปิดเทอมของหนูคือการบำรุงผิวที่ดีมากเลยนะคะ คือหนูใช้ โลชั่นตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะคือหนูใช้แบบ ชอบมากนะคะ มันเป็นคอลลาเจนนะ มันคือคอลลาเจนเนาะ แล้วก็แบบชอบใช้อะไรพวกนี้ นี่คือหน้าสด ไม่สวยเลยหน้าสด หน้าสดคือมันจะไม่สวยนะคะ แต่ ถ้าอยากไปดูตอนเปิดเทอม เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ แต่ เปิดเทอมวันที่หนึ่งธันวา ตั้งนานเนี่ย แล้วก็เลยแบบ หาอะไรเล่นสนุกสนุก เราก็เลยมาทำช่องของเรา คือเราทำช่องเป็นครั้งแรก คือเราแบบ ไม่อยากทำช่อง อันประเด็นคือเราไม่อยากทำช่องเพราะว่า เวลาทำช่องอะไรพวกนี้มันก็จะแบบ อ่า นานแล้ว มันก็จะมีทีมงานของเราอยู่ ทีมงานของเราก็จะเป็นแบบ น้องออมสิน คนแรกน้องออมสิน น้องเอิญ เพื่อนเราเนี่ยแหละ แต่เราเรียกว่าน้อง <laughs> เพื่อนเรานะ ออมสิน เอิญ แล้วก็ ทาย เฟ เอ่อ เฟ มีสี่คนนะคะที่เป็นทีมงานเนาะ ทีมงานก็จะแต่งตัวให้หนู คือหนูมาพอแม่ยังไม่ได้แต่งตัวเลย เพราะหนูง่วงนอน ง่วงนอนแบบ กี่โมงแล้ววะ สองทุ่มกว่าๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็นอนดึกอยู่แล้วเนาะ คือ คือเราก็นอนดึกแบบ นอนดึกมากอะ ประเด็นอะ คือแบบ แฟนเราก็ทิ้ง แล้วก็ เราไม่อยากจะพูดเรื่อง เรื่องเก่าๆ เราไม่อยากจะพูดเลย เพราะว่า เวลาเราพูดอะไรพวกนี้แฟนมันก็จะแบบ หึงเนาะ มันก็จะหึงแบบ ไงที่แบบ เราไม่ได้ตั้งตัวอะไรหรอก คือเราก็แบบ คือ แฟนเก่าคือเอ็ม เอ็มมันทิ้ง คือเอ็มมันทิ้งแบบ มันไม่มีเยื่อใยให้เรา เราก็เลยแบบ เออไม่เป็นไร อะไรพวกนี้เราก็แบบไม่เป็นไรอะไรพวกนี้เนาะ เราก็ปล่อย เพราะว่าเวลาอะไรใครคบกับเราอะ คือแบบเราจะแบบ คบแล้วเลิกอย่างเงี้ยเราจะปล่อย เอ็มมันคบกับทาย ทายทีมงานเรานะคะ เราก็เลยแบบปล่อยเลย เพราะเราไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกนั้นแล้ว ทีนี้นะคะหนูก็จะมีเพลง จะจีบเราไหมไม่แต่ตัวกับหัวใจ แต่ถ้าเรารักใครแล้วเราหมดใจนะ จะจีบตอนนี้ทักเฟียดีละ จะเช็คอะไรก็ตามสบาย คำว่าเป็นควายไม่มี ใจจะเธอแล้ว โอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็นพยานให้ว่าทั้งตัวและหัวใจจะอยู่จะตายไปพร้อม กัน หากว่าดวงจันทรายังคงงดงามรออยู่ตรงนั้น สาดแสงสะท้อนของดวงตะวันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป พอทูลหัวอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอหนักหนาเวลาที่เราต้องไกล กัน